สวัสดีครับ ไงกรุ๊ปครับไงกรุ๊ปไงกรุ๊ป เสียงหัว
ภาษาสวัสดีครับ
จะอาร์ตไม่บอกเลยอ่ะโห
โอ้
มาแบบมาบอกเลยนี่
จ่าเอ็มก็มาโอ้เจอกันได้ไงเนี่ย
<laughs>
เสือภาษา Channel
โง่แอดวิกแอดวิกแอดวิก
นี่เนาะ
มาจะใส่อีกเนี่ย
กำลังเก็บ
โอ้ไก่วิทย์
นี่นะคะ
ไก่วิทย์
ภายนอกมาเยี่ยม
มาเซอร์ไพรส์นะครับ
จองเนี่ยมองนอนเนี่ยมองนี่เนี่ย
ลูกเสือเหรอครับ
ลุงเสือออกมาหน้าเมื่อกี้นี้
อ๋อไปได้
ถ้าก็ไปเมื่อกี้นี้
บ่ไม่ไปเล่นหน้าไปยังเฮา
ไปไหม
เดี๋ยวถ้าได้ท้ายจะคลิปกัน
มาฮอดตั้งได้
เราจะคลิปกันจัก8 นาทีกันเนี่ย
กำลังเก็บของ
โอ้ภาษากำลัง
เอาเมนูสุด
กำลังว่าสิเก็บของ
นี่นะครับมาถึงบ้านภาษาแล้วนะครับ
เอาเมนูมาให้เลยพ่อ
เอาลงมาเลยเอาลงมาเลย
เอามีเมนู
เดี๋ยวเรา
ครับวันนี้
เราจะมานอนกับป้าสาคืนหนึ่งนะครับ วันนี้
มีเมนู
เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดกินยำแมลง
เราจะเป็น กิจกรรมรอบกองไฟนะครับ
เดี๋ยว
แอดบิ๊กเตรียมหาขวานไม้ไปด้วยผ้ารอบกองไฟมาแรง
มาเยี่ยมภาษาถึงบ้านมาดูนะคะ
โอ้หวานมามีคนอยู่
ฮะ
เห็นมาลงคลิปนะ
บอก
เห็นภาษามาลงคลิป3 ชั่วโมง อยู่บ้านมาเนาะ
นี่รถไถเนาะรถไถเนาะอยู่
มาแต่ใส่อีกภาษามาแต่ใส่อีก เซอร์ไพรส์ครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์ภาษา เพราะว่าวันศุกร์เข้าเวรนะครับ
เยอะแยะเลยคือว่าติดเวร
วันศุกร์เข้าเวรศุกร์กับเอ้ยประมาณวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เข้าเวร นี่จ้า
พี่
โอ้นี่นะคะของฝากป้าหลายหลายหลาย
จัดเต็มครับวันนี้จัดเต็ม
จัดเต็มนะครับของฝากวันนี้
ของฝากเยอะแยะเลยนะคะ
มีกุ้งมีปลาหมึก
โอ้
มีหมู นะครับเอามาย่าง
ย่างมัน
ย่างดีกว่านะแรงเนี่ย
ย่างย่างย่าง
ดีกว่าทำน้ำจิ้มมีผัก กาด สลัดพริก
ภาษาก็ซื้อหอยแครงมาโน่น
ของหวานของหวานครับเงาะนะครับเยอะมากเลย
โอ้เดี๋ยวเย็นนี้เราต้อง
เอาไว้ใช้ดีครับภาษา
ฉลองฉลอง
เอาไปตั้งบ้าน
เดี๋ยวเอาไปไว้ในบ้านนะครับ
เดี๋ยวป้ากำลังเคลียร์กำลังปัดกวาดบ้านอยู่
เราดับรถก่อนดับรถก่อน นี่นะครับมาถึงแล้วครับบ้านป้าสานะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เยอะแยะมากกี่นาทีแล้วนี่
รู้สึกยังไงป้ารู้สึกยังไง
ดีใจดีใจ
ได้ยินเสียงรถรู้แล้ววะเนี่ย
ถามความรู้สึกภาษาเลย
แมน บิ๊กได้ยินเสียงรถจำได้เลยรถ
โอ้ได้ยินแต่ผมเดี๋ยววนวนวนเดี๋ยว
ภาษาบอกได้ยินเสียงรถก็จำได้
พี่เอ็มจริงๆว่าจัน
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าสมแบ่มาอีกแล้วบ่นึกว่าสมแบ่จะเอาถังแก๊สมาให้
สมแม่เมื่อย้ำเลย
กลับตอนเที่ยง
บ่
เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ร้านปิดเลยไม่ได้ถังแก๊สมาให้ภาษา พรุ่งนี้มาแน่นอน
ก็ได้ข่าวว่าลุงนี่มาบ่มื้อน มาอยู่บ่
แมน วางสั้นแหละ เพราะว่า
แต่ว่าต้องรอดูอีกเนาะ
พวกรถไถเขานัดเด้เอ้า มื้ออื่นวันจันทร์บ่
แม่น
บ่ได้เฮ็ดงานบ่
หยุดวันหยุด
หยุดได้มือ
บ่โอ้ได้อยู่อีกวันหนึ่งเนาะ
นี่เลยครับหม่องนอนอยู่อีกมือหนึ่งมานอนคืนหนึ่งกับอีกมือหนึ่งมืออื่นจักบายๆกับสิเมื่อล่ะ
เพราะว่าอัน
สิบายๆจักหน่อย
พวกรถไถขนาดมื้ออื่น
ตอนนี้กลับกล้องเลย
หันไปทางไหนมีแต่กล้องอะไล่ๆอยู่บ้านนี่
อ๋อ
เอาหัวกับ4 นาทีเอาอีกเอาอีกเอาป้าพาไปเบิ้งหม่องสิเฮ็ดเฮือนนะไป
ถ่ายกันเอง
เฮ็ดหม่องไหน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่จะสร้างบ้านป้าสานะครับ
ตามมาตามมา
ตรงที่สร้างบ้านพอดีเลย
บอกให้ลุงเสือตัดหญ้าอยู่บนทารถไถมาเถอะคุณน่ะ
โอ้บอกลุงเสือตะมูมือนั่นมาท่านตัดอยู่ด้วยเนี่ย
ยัง
ตะมือมาส่งมือแรกไหม
เบิ่งดูน่ะ แคบอื้อคือ
สงสัยรับแขกอยู่นะ <laughs> ลุงเสือ แขกหลาย
หญ้าที่บริเวณนี้
อ๋อตรงนี้ป่ะ
นี่ แมน
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้นะครับที่
บริเวณนี้นะคะที่จะปลูกบ้าน
ปลูกบ้าน
วันพุธ วันพุธเหล็กจะมาส่งตอนเช้า
ตรงนี้นะครับคือที่จะ
วันพุธ
แมน
พุธนี่มันปะ
แมนเสาร์ก็เสร็จวันพุธ วันพุธมาอื่นมาฮื้อนี่แหละ เสาร์เพิ่นก็สิรอแล้ววันพุธ
อ๋อเสาสีมาส่ง
แต่ว่า แม่นแต่ว่าตอนเช้าเพิ่นจะเอาเหล็กมาส่งก่อนแล้วก็ถ้าขุดหลุมขุดหยังแล้วเรียบร้อย เพิ่นจังจะเอาเสามาส่งแบบว่าเพิ่นจะเอารถมายกขึ้นเลยนะ ยกลงหลุมให้เลย
ลุมคุณหรอบ่
ยัง
ยังเดี๋ยว
รอช่างเพิ่นอะไร
คุณมือเดียวผม
ช่างเพิ่นเบิ่ง
เอาจากต้นตั้ง
16
โอ้16ต้นหลังใหญ่เลย
16ต้นลุงเสือเพิ่นจะ
รายการ
แนวนอนแนวนอนหุ่นเนาะปะหรือแนว
เพิ่นจะเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นน่า
อ๋อ
จะต่ำลงพุ่น
อืมตามลงหุ่น
หันหน้ามานี่
หน้าบ้านทางนี้
แมนเราจะเรียงเป็นเสาสี่ต้นนะ
ครับ
ลุงเสือบอกตรงก่ลางจะโล่ง
สี แถว 16สี่แถว
ตรงกลางจะโล่งเป็น4 เมตรปล่อยโล่งเลยแล้วก็เกาะข้างสองข้าง ข้างละ3 เมตรเฮ็ดห้องนอนให้ลูกชายเพิ่น
โอเคเนาะครับคร่าวๆเนาะ
เสา 16ต้น บริเวณนี้เลย
จางแล้วก็สิมานอนเล่นอยู่นี่ครับ
<laughs> ลมพัดเย็นสบายเนาะ บ่อึดหมองนอนดอก
เอาเต็นท์มานำได้มั้ยเนี่ย เต็นท์มานำ
<laughs> นอนชมดาวเหรอ
นอนชมดาวเดี๋ยวหาทำเลที่แน่ๆหน้าครัวแล้วจองไว้แล้ว
ที่ทำเลทางใดเดี๋ยวภาษาปัดกวาดเรียบร้อย
หมวดปาล์มนอนไหนครับเย็นนี้
เดี๋ยวหลังรถอาจจะหลังรถ
อย่าว่าหลัง
<laughs> หมอกลงเด้อหลังรถอ่ะ
หลังรถแต่ว่ากางเต็นท์ไงมันจะได้เย็นเย็นรับ
อ๋อ
เออ
อ๋อหมวดปาล์มก็เอาเต็นท์มา
สบายตีเหรอ
แมน แมนมันลมมันเย็นเนี่ย
ถ้าบ่มีฝนเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราถ่ายคลิปเราไปเล่นหน้าเนาะ
นอนได้
พาไปหน้าได้ปะ
โอ้
ไปซื้อไผ่ลุงเสือเนี่ย
เออให้บิ๊กพาไปเดี๋ยวป้าจะ
อ๋อ
ป้าจะทำความสะอาดบ้านก่อน
อ๋อได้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 แอดบิ๊ก
แมนเดี๋ยวเราจะบ่มีหมองอยู่
แอดบิ๊ก พาไปหาพ่อหน่อยเด้อ
พาจ่าเอ็มออกเมื่อหน้า
เนี่ย ไปเสื้อไผ่แล้วเนี่ยเราพอท่านรู้เรื่องรู้ข่าวเลย
นี่รถใหม่
โอ้ป้าภาษาบอกกำลังคิดฮอด
วันศุกร์นะคะ
เขามากวนให้ไล่สดอยู่
รอตั้งแต่วันศุกร์นึกว่าจะมา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ก็ ส้มแบ้ก็น่าจะมาอีกพรุ่งนี้
ออกมา หลายๆคนจังเฮฮา
มีของมาเซอร์ไพรส์อีกบอกให้ทากินแกงหน่อไม้กับบ่กินมื้อนี้นุ่มนิ่มแบบ
อืม
อยากกินตำบักหุ่งก็บ่ได้กินว่าซั่น <laughs> ส้มแบ้ชวนกลับ
อ๋อกลับก่อน
แมนนะเดี๋ยวภาษาจะทำความสะอาดบ้านเสร็จก็
โอเคครับภาษาไปทำความสะอาดบ้านเนาะ
แล้วก็จะ ล้างปลาหมึกล้างอะไรเตรียมไว้ย่าง
เตรียมย่างตอนเย็นนะครับ
แมน
มื้อเช้าย่างใส่กรอกกันนะซื้อใส่กรอกมานะ
บอก ได้
ย่าง
เพราะว่าเรา
อ๋อ
มีเตาถ่าน แก๊สก็ยังบ่ทันได้มาตอนนี้ยังใช้ถ่านอยู่
วันนี้เราจะมานอนที่บ้านลุงเสือนะครับ ตั้งใจไว้นานแล้วตั้งใจไว้นานแล้ว
มานอนชมบ้านทุ่ง
แมน
บรรยากาศ
มาแคมปิ้ง
คลาสสิก บรรยากาศสุดแสนจะคลาสสิกนะครับ กับบาวบิ๊ก เตรียมตัวได้เตรียมตัวได้เดี๋ยวลงคลิปเราพาไปหน้านะ
โอเค
เอาอยู่บ่เงินน่ะ เอาให้100ให้100
ค่าพาไปบ่
ค่าเจ้าทินเจ้าทินอาชีเจ้าทิน100อย่างมาเอา
ขอบคุณครับ
นี่แอดบิ๊กเขินคุยสาวมาเนี่ย
บ่ได้ใส่เสื้อผ้าไอ้ บ่รู้ว่าสิมา
ไม่ติดไม่ติด
ก็อาบน้ำไปแล้ว
นี่นะครับ
เป็นเซอร์ไพรส์เนาะบ่ได้บอกล่วงหน้า
บรรยากาศ สีนอนนี่แล้วมาแรงเนี่ย
เอาเลย
ตรงนี้นะครับ
ตามสบายเลย
จ่าอาร์ตก็ น่าจะกางเต็นท์อยู่บนเตียงก็ได้นะครับเนี่ยได้ตรงนี้ก็ได้
ได้บ่
บ่พุ่นเลยเอาล้างรถล้างรถล้างรถ
หลังรถก็ได้เออหลังรถแล้วก็ถอยรถมานี่แถวนี้แหละ
ว้า
มันยังเย็นหมอกมันยังตกใส่เต็นท์
มันเย็น
จังได้บรรยากาศแน่
พอดีนะครับจ่าอาร์ตโอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับได้เวลาแล้ว
วงโคจรจะเอ็มได้แล้ว
สวัสดีครับ